สวัสดีครับมาครับพี่น้องมื้อนี้เมนูปูไต่โอ้ยพูดนะ ปูไต่สดๆเลยได้ครับ นี่ กินกับตำบักหุ่งเอ้าตกเลยเอามาในน้องฟอส นี่ โอ้ย ตกแล้วก็ต้องเอาขึ้นพูดนะมีเขาขี้เหงื่อพร้อมโอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินใส่กันก็ตำบักหุ่งนี่ล่ะ เมนูประจำไม่ประจำฤดูกาล โอ้ คือได้ตำบักหุ่งวะบอกไอ้ บอกตำไอ้ตำบักหุ่งคือได้ตำซั่ววะงงมากเลย นะ นี่น้ำปูร้าพาแซ่บนะครับ ตกไปละ เมนูปูไต่มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะกินยากหน่อยจังหน่อยนี่ เขาจะใส่กันก็ข้าวปุ้นนี่น้ำมันแห้งครับ นี่สี่ร้อยมิลลิลิตร หนึ่งขวดหกสิบห้าบาทใส่ลงไปเลยไม่เค็มไม่คาว นะครับ นี่ใส่ลงไปเลย นี่กระหล่ำนะแม่ได้นี่ครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตโชว์กระหล่ำนะแม่ก่อนให้เพื่อนชื่นใจ นี่โอ้ยง่ายคัก ง่ายคักง่ายแน่ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้า พี่น้องคนใดเดินทางมาฮอดบ้านแล้วจัดเมนูปูไต่เฮามือนี่ อืม อย่าให้ผิดหวังครับอืม เบิ่งน้ำตำนัวเข้มข้นครับ อืม อืม อืมเบิ่งแน่ครับผู้ ผู้ ค่อยใส่กันแล้วเป็นอะไรเฮาผู้ ผู้โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต ขอโทษขออภัยพี่น้องคนไหนที่เพิ่น บุกินน้ำผู้ใดกินก็มาแซ่บๆน้องกันครับ อันนี้ไอ้เส้นขนมจีนเพิ่นขนมเจ้าของก็คือสิคักพอดีอยู่ดอก <laughs> อืม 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 พี่น้องขอมา อืม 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 โอ้แซ่บ อืม อืม เมนูปูไต่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัย <laughs> อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อของแซ่บมันอยู่กับผู้กิน อืม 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 คือ
โอเค น้ำปลา น้ำปลา ห่อไปเดี๋ยวนำ
อืม อืมมามา มา สดน้ำกันครับ ตำเอมะฮุ่งเนี่ยผมไม่อยากยุ่ม มันได้อรรถรส อืม พี่น้องหลายคนถามว่ามันโบนี่ปากบ่ อุ้ย นั่นตกเลย อืมเสียดายของ มันกับบอนีบนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องคนใดที่ ย่านพยาธิกะ ก็อย่าไปกิน <laughs> นะครับพี่น้อง คนใดที่บ่ย่านก็ค่อยจวด อืม อืม เสียนี่กระลำถ้าแม่ให้เบิ้งแน่เนี่ย ป้ากระลำถ้าแม่ให้เบิ้ง เพิ่นว่าล่างเลยเด้อหำเด้อ บ่ต้องล่างหรอกครับ กินโลด ป๊าโถ เฮ้ยไปโอ้โหตกแล้วโอ้ตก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  ตกตกตกโอ้เสียดายของเลยพี่อยู่ทั้งพี่ครับ อืม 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 คือแห่ได้เบิ่ง อืม แดดคือส่องหน้าครับ เดือนนี้จักเดือนยังพี่น้อง ขนมจีน ขนมจีนเส้นเล็กห่อละเก้าบาทขายดีดีห้าหมื่นห่อปกติมันจะเดือนหน่อยๆอันนี้บ่ถึงเดือนเลยครับเบิด <laughs> นะครับขนมจีนเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ support ห่อละเก้าบาทเนาะพี่น้องเนาะมันเก็บไว้ได้หึงพร้อมเฮ็ดกินง่ายพร้อม อืม ไปแล้ว อืม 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 โตพอดีคำพอดีคำนะครับ พี่ๆคนใดบ่กินกะ บ่ว่ากันนะครับบ่ดราม่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม น้ำปูร้า สดใส่กันกับอีปู อืม อืม ปูนา พี่น้องคนใดเพิ่นบ่กินกะ ไก่ ก็ห้องอย่างแบบ บางเทื่อก็ว่าก็ก็ว่าคัก <laughs> เนาะพี่น้อง บางเทื่อก็อย่าคอมเมนต์ด่ากันคักหลายน้องพี่น้อง อืม ตนพอดีกินครับ สูตรใส่ปู บางคนก็ ว่า พยงพยาอะไร มันหลายเนาะ ก็ ก็เข้าใจนะครับพี่น้องเพราะว่าการอยู่กันกินมัน มันมันเตะมันมันบ่คือกันบางคนย่านกับ บางคนย่านกับบ่กล้ากิน นะครับคือจัง บางคนบ่ย่านก็กล้ากินคือจังผมนะเป็นอย่างผมคือกินผมคิดง่ายๆ กินบ่กินคันว่ามันสิเป็นมันก็เป็นคือเก่านะครับพี่น้องคันว่ามันสิตุยก็ตุยคือเก่า คนอยู่บ้านผม นะครับคนอยู่แถวแถวบ้านผมนี่แหละบ้านบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกันบ่แม่นบ้านผมหรอก บ้านต่อๆกันนี่แหละครับผมผมรู้จักไอ้ลุงเพิ่นเนาะ ลุง บ่กินเหล้า บ่สูบยา นะครับ บ่กินเหล้าบ่สูบยาแล้วก็ ที่สำคัญ ไม่กินดิบเลยกินแต่สุก อายุประมาณ หกสิบหน่อยๆนะครับ เพิ่นกระตุย ตุยด้วยยังวะติ เป็นโรคมะเร็งครับ คนบ่กินเหล้า บ่สูบยา บ่กินดิบป้อม ไม่กินสุกๆดิบๆเลยกินสุกเลย หมายถึงว่าผู้เพิ่นสิเป็น ปัญหาผู้สิบ่เป็นบัดเนี่ย บางเทื่อกินเหล้าเมา นะครับกินเหล้าสูบยาเมา ตกน้ำสามเทื่อก็ยังบ่ตุ๋ย นะครับผู้สิบ่เป็น หกสิบสี่เจ็ดสิบแล้วก็ยังเป็นอยู่ยังเหี่ยวใจส่งอยู่เมาคักหลายกินหมดคู่อันคู่แนว ก็บ่เป็นหยังผู้สิบ่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บ่ต้องคิดอย่างไรพี่น้อง คิดง่ายๆก็คือ ย่านก็บ่ต้องกิน หันบ่ย่านก็กินนะครับคือจังผมนี่บ่แม่นว่าผมผมบ่ย่าน ผมเคยกินแบบนี้มันตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ พ่อแม่พากินแนวนี้นะครับแต่ว่าตั้งจากไอ้พ่อแม่ก็คือเพิ่นจะแกะ แกะแบบนี้ เห็นนะ เพิ่นจะเอาแค่ส่วนนี้ มากิน ส่วนอองเพิ่นก็บ่เอาแต่ผมอะ มองว่า ถ้าปูมันยังน้อยอะอ่องมันอ่อนมันกินได้เบิดครับ มันบ่แม่นแนวสิมันบ่แม่นแนวสิเป็นตาทิม อืม อ่องน้อยมันก็กินได้ อืม อืม อืมไปแล้ว อืมกรอบกรอบ กระหล่ำเท่าไหร่ อืม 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 จะชน้ำปูล่านัวหัก ฝากหน่อยเด้อครับเด้อฝากน้ำปูร้าขนมจีนบ่าวแดงแซบนัวด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเลยเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ